คุณหมอคะ ทำไมฉี่แมวถึงเหม็นเหม็น
ไปนั่งดมมาเหรอ คุณหมอ
มีปัญหาแมวจรบุกบ้านแน่ๆเลยอย่างนี้
จริง อ่ะทำไมทำไมทำไมล่ะทำไมล่ะครับลุงตุ้ยทำไมฉี่แมว
ทำไมฉี่
ถึงเหม็นเหลือเกิน
ฉี่สัตว์อะไรมันก็เหม็นหมดปะ
ก็จริงแต่ฉี่แมวมันเหม็นมาก
ใช่จริงๆฉี่สัตว์อะไรมันก็เหม็นหมดแหละแต่ว่าไอตัวแมวมันจะเข้มข้นกว่า อืม
ทำไมอ่ะ
ต้องอธิบายก่อนว่า ด้วยความที่เป็นสัตว์ป่าเนอะแล้ว ปกติแล้วเนี่ย แมวมันเป็นสัตว์ที่มีการปรับตัวจากการที่แบบกินน้ำน้อยอยู่แล้วอะ มันก็เลยจะดูดซึมน้ำเข้าไปได้ดีกว่า
อืม
จะทำให้ความเข้มข้นของปัสสาวะมัน อ่าความเข้มข้นปัสสาวะมันค่อนข้างข้นมากอืมพอทีนี้ แมวเองก็เป็นสัตว์ที่กินโปรตีนสูงไม่ว่าเป็นโปรตีนที่ได้จากอาหารเม็ดหรือโปรตีนที่ได้จากการล่าพวก นกเอยพวกกระรอกเอยงูเอยที่แบบตามจับ
จิ้งจก
หนู
กินอะไรเงี้ย อืม
แมงสาบ
อ่ะ
<laughs>
ก็ด้วยก็มีผลทำให้ปริมาณโปรตีนที่สูงเนี่ยมันก็เกิดเป็นยูเรียแอมโมเนียส่วนเกินที่ถูกขับถ่ายออกมาซึ่งมันก็มีกลิ่น ฉุนเนี่ย อืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย เวลาฉี่แล้วเนี่ย ฉี่ของสัตว์เนี่ย อ่าถ้าปกติคนฉี่ มันก็จะมีการ เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนสภาพ โดยแบคทีเรียในสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนเป็นสารที่มีกลิ่นเอ่อสารที่มีชื่อเรียกว่าเมทิลเมอร์แคปแทน ซึ่งเป็นสารที่มีกลิ่นเหม็นแบบเดียวกับสกังค์อืม
อืม
อืมมันเป็นญาติกันเหรอหมายถึงว่าตาม สาแหรกไม่ใช่ตามแบบเหมือนในสปีชีส์ ของมันอะไรเงี้ยมันเป็นญาติกันเหรอ
อ่า ต้องบอกว่าของของสกังค์มันเป็นสารของร่างกายเนอะแต่ว่า พอตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารที่ มันเป็นสารที่ถูกแบคทีเรียย่อยอีกทีหนึ่งมันก็เลย
อ๋อ
อืม จริงๆกลิ่นปากก็คือเป็นเมทิลเมอร์แคปแตนเหมือนกันนะ
กลิ่นปากคนเนี่ยนะ
ใช่แต่ว่าเจือจางกว่าเพราะว่า
อะ
แบคทีเรียที่อยู่ในปากก็สามารถสังเคราะห์สารตัวนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
หมายความว่าตอนแรกอะทั้งฉี่ทั้งทั้งกลิ่นปากของเราเนี่ย มันไม่ได้มีกลิ่นนี้แต่ว่าพออยู่ไปนานๆแล้วไอ้ตัวแบคทีเรียมันจะเปลี่ยนไอ้ของที่มีอยู่เดิมให้เหม็นขึ้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ อืม
อ๋อนั่นแสดงว่าฉี่ที่อยู่ในร่างกายเราไม่ได้เหม็นอะไร
ใช่โดยโดยตามปกติแล้วฉี่ร่างกายเรามันก็คือ อาจจะมีลักษณะของกลิ่นยูเรียกลิ่นแอมโมเนียจางๆแต่พออยู่ภายนอกเนี่ยเจอแบคทีเรีย เข้ามาทำปฏิกิริยาเพิ่มเติมเนี่ยหรือมีการย่อยเนี่ยก็กลายเป็นกลิ่นเหม็นมากขึ้น
อืมดังนั้น
อืมอืม
เราก็เลยได้กลิ่นฉี่แบบในที่ค้างในห้องน้ำสาธารณะอะไรมันจะเหม็นว่าโหเหม็นจัดเลยเราก็ยังสงสัยมาตั้งนานว่า คนเรามันฉี่เหม็นกันอย่างนี้เลยเหรอวะจริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยนสภาพจากแบคทีเรียอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าหมอประวินมีเอ้ยขอโทษค่ะแต่ว่าหมอประวินมีประสบการณ์มีคำถามเฉพาะส่วนตัวใช่ไหม
น่าสนใจ
ว่าทำไมแมวชอบมาฉี่ที่บ้าน
เออลุงตุ้ยจะรบกวนถามอะครับว่าทำไมถ้าเกิดว่ามีแมวมาฉี่ที่บ้านเนี่ยทำไงดีอ่ะ
เอาเอาแบบตอบตอบตามสัญชาตญาณแบบของรายการคุณหมอขาไหมว่าแบบ ไม่รู้
<laughs>
โอเค
จริงๆต้องบอกว่าทำใจ
มันเป็นมันเป็นอย่างเพราะว่าแมวต้องการ
อืม
แสดงอาณาเขตเหมือนหมาเลยปะ
ถูกต้อง แมวก็เป็นสัตว์ที่มีที่มีการแสดงอาณาเขตได้ด้วยเหมือนกัน ก็จะมีการพ่นหรือสเปรย์โดยเฉพาะถ้าเป็นแมวตัวผู้ อืม แมวตัวเมียเจอได้ บ้างแต่ว่าตัวผู้ที่ไม่ทำหมันเนี่ยจะมีพฤติกรรมเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะเป็นการประกาศอาณาเขตแล้วก็
อืม
ดึงดูดให้แมวตัวเมียเข้ามาในอาณาเขตเพื่อมา แสดง power อะนะอย่างนี้ทีหนึ่งเพราะว่าลักษณะของแมวจรมันจะมีเรื่องของการแสดง power หรือว่าการ แสดง power แสดงอำนาจหรือว่าประกาศอาณาเขตให้แมวตัวอื่นแล้วได้รับรู้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเคมีสารเคมีก็อย่างเช่นเรื่องเรื่องกลิ่นของจากการฉี่เนาะ หรือว่าลักษณะทางกายภาพที่แบบ
อืม
มีคางสองชั้นอะที่เรียกที่บางทีเราจะเห็นแมวจรมีเหนียงอะ
ฮะ
<laughs>
ทำไมอ่ะมีผลด้วยเหรอ
มีผลมีผลเพราะว่า
มันเท่เหรอ
เทสโทสเตอโรนอะ ของแมวจรตัวผู้ที่ไม่ทำหมันเนี่ยจะทำให้เกิดการสะสมไขมันบริเวณใบหน้า
เฮ้ย
ถ้าแมวถ้าแมวตัวไหนที่
กลายเป็นสิงโตเนี่ยเหรอ
เออคล้ายๆกับคล้ายๆกับสิงโตแต่ว่า ถ้าถ้าใครเคยสังเกตแมวจรตัวผู้ตามตามท้องถนนที่แบบ มีลักษณะดูเหมือนจ่าฝูงอะจะเห็นแบบหน้าบานๆมีมีเหนียงมีคางสองชั้นอะไรประมาณเนี้ย
เออเออเออ
บางทีไม่ได้อ้วนนะ ไม่ได้อ้วนนะตัวไม่ได้อ้วนเลยแต่แบบ เป็นผู้มีอิทธิพล ในกลุ่มแมวของพื้นที่นั้นอะไรเงี้ย
เหมือนคนเลยเนาะคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลก็มักจะมีเหนียงเหมือนกัน
เฮ้ย
คนนั้นมันจะอ้วนปะ
ใครน่ะ <laughs> แต่ว่า
อ๋อที่แท้เราเราต้องเรียกคนที่มีอิทธิพลพวกนั้นว่าเป็นพวกนักสะสมโทสเตสเตอโรนเนี่ยเหรอ
แล้วสะสมเหนียงไหมอารมณ์แบบ มีคอหนาๆมีเหนียงอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แต่ทีนี้ถ้าถ้าเป็นเรื่องของแมวจรเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ถ้าถ้าจะป้องกันไม่ให้มันมาฉี่มันมีสองวิธีเนาะก็คือ ไม่ให้ ลบกลิ่นมันออกกับไม่ให้มันฉี่ที่เดิมอีก อืม
ทำ
อ่า
ตามหลักพฤติกรรม
ไงอ่ะ
ลบกลิ่นออกเนี่ยก็คือ ใช้สารเคมีหรือใช้พวก อ่า น้ำเขาเรียกว่าน้ำส้มสายชูพวก
อืมเอาลูกเหม็นไปวางงี้ได้ไหม
พวกน้ำส้มสายชูพวกผงฟู
ลูกเหม็นไปโรย
ลูกเหม็นลูกเหม็นผสมน้ำก็ได้ อืม
แล้วก็แมวไม่รู้แล้วก็แมว
อันนั้นลบกลิ่นใช่ไหมแล้วไงต่อ
แมวก็เลีย
แล้วมัน แล้วมันก็มากลับมาเหมือนเดิม
ก็ไปฉีด ฉีดทำความสะอาดและทำได้แค่นั้นแหละอันเนี้ยคือวิธีทางเคมี
อ้าว
ใช่
โอ้
เดี๋ยวมันก็มาใหม่
ก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็มาใหม่อีกวิธีเป็นวิธีทางกายภาพ อืม
เอาไปตอน
<laughs> ใช้ใช้เท้าอะเหรอ
ส่วนใหญ่ก็ปืนฉีดน้ำบ้างปืนอัดลมบ้าง อ่าแต่ทางที่ดีก็คือควรจะไปตอน
อืม
จะช่วย
อ่า
อืม
แต่ถ้าเป็นแมวตัวเมียล่ะ
ถ้าแมวตัวเมียเหรอแมวตัวเมียเนี่ยจริงๆการทำหมันก็ช่วยเรื่องพฤติกรรมการฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางได้เหมือนกันนะ
อื
อืม
อืม
มแมวตัวเมียจะทำหมันยากกว่าตัวผู้ป่ะ
แน่นอนเพราะต้องเปิด ผ่าเปิดหน้าท้องในขณะที่
แต่มันเป็นแมวจรแล้วเราจะเอาไปผ่าเปิดหน้าท้องได้ได้เหรอ
แมวตัวผู้เนี่ย ไม่สิก็จับไป <laughs> จับไปทำหมันจับไปคลินิกโรง
จะไปโรงพยาบาล
อูดูมีความยุ่งยากมากต้องไปดูแลหลังผ่าตัดอีก
พยาบาลเออ จริงยังไงก็ยังไงก็ทำเองไม่ได้อยู่แหละต้องบอกงี้อืมแต่แต่ก็เป็นการควบคุมประชากรไม่ให้
อืมอืม
แมวจรจัดหรือสุนัขจรจัดในพื้นที่มันเยอะขึ้นอ่ะ
อืม
อืม
ในระยะยาวมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำ
อืม
ของกทมก็มีเปิดหน่วยรับบริการทำหมันฟรีอยู่เรื่อยๆแหละ
เออเราว่าเราว่าช่วงหลังๆในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีแมวเยอะขึ้นแล้วก็ตามสวนสาธารณะเนี่ยก็สังเกตได้เลยว่าแมวเยอะขึ้นอย่างมากเลยล่ะ
อืมอืมอืม อืม
ใช่เพราะว่า ด้วยการที่ควบคุมประชากรสุนัขเนาะแล้วแมวเนี่ย
อืม
ใช้พื้นที่ใช้พื้นที่กับสร้างความเสียหาย สร้างความรำคาญเนี่ยน้อยกว่าสุนัข มันเลยถูก เรียกมีความพยายามในการควบคุมที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับหมา
หรือแมวมันวิ่งหนีง่ายกว่าพิ้ว
อืม ด้วยเร็วกว่าด้วย
อืม
แต่ว่าแมว ที่สวนลุมมันอยู่ร่วมกันกับเฮียได้นะ
ก็ จะบอกว่าอยู่ร่วมกันกับที่ก็ไม่ถูกสิเพราะว่า
<laughs>
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบเออถ้าจะเปรียบ
มันไม่ได้ล่ากัน
อ๋อ
เทียบกันก็ต้องคุยกันว่าแมวกับอีกาไหม
อ๋อ
อ่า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 
อืม
แต่อีกาก็เยอะอยู่นะ
เพราะว่า อ่าเพราะ ถ้าจะมานั่งคุยเรื่องของสวนลุมหรือสวนสาธารณะเนี่ยเราก็จะมามองเรื่องของนกพิราบนกอีกา ต่อไปในอนาคตดีกว่าเพราะว่า
อืม
นกสวนลุมเนี่ย <laughs> อีกาเยอะมาก ยังไม่นับนกพิราบในบางสวนอีกที่แบบมีคนมาให้อาหาร
จริง
อืม
อืม
แมวมันกินไหมอ่ะ
ก็ถ้าไวพอก็จับนกพิราบกินได้เหมือนกันนะ
แต่
อ๋อ
แต่กับอีกาเนี่ยไม่ค่อย้เห็น
โอ
แต่แมวพวกนี้มันมีคนเลี้ยงอยู่มั้งไม่ต้องกินหรอกมีอาหารดีกว่าเยอะ
เออมีขาประจำ
มี
เดินถือถุงมา
ไม่ถุงไม่เลี้ยงในสวนก็เลี้ยงนอกสวนอ่ะ
เออ
แล้วตะกี้ก่อนอ่านพี่แอนบอกว่าเคยมีคำตอบในสาวสาวสาวไปแล้ว recap ให้ฟังอีกทีได้ไหม
อ๋อเรื่อง ได้ได้ได้เรื่องฉี่แมวใช่ป่ะเอ่อ
ใช่
ถ้าจากที่หาข้อมูลในเน็ตคือจริงๆมันก็มีคนที่ประสบปัญหาเดือดร้อนเรื่องฉี่แมวอย่างเงี้ยเยอะมาก เขาก็มีโพสต์แชร์ประสบการณ์กันเราก็เคยเจอฉี่แมวแบบแบบรำคาญหน้าบ้านมานานมากเหมือนกันคือไม่ว่าจะกำจัดเท่าไหร่สักพักมันก็จะกลับมาใหม่วิธีที่เราเลือกตอนนั้นนะใช้ตั้งแต่แบบพวกน้ำสบู่เอ่อน้ำยาล้างพื้นอะไรเงี้ยคือหลักการก็คือไปเคลียร์กลิ่นตรงนั้นมันให้หมดให้กลายเป็นกลิ่นที่ที่คนโอเคแต่แมวไม่ค่อยโอเคหรือว่ากลิ่นของแมวมันหายไป
อืม
แต่ก็ไม่หมด
อืม
สุดท้ายสารเคมีที่เราทดลองไปเรื่อยๆมีตั้งแต่ น้ำยาถูพื้นน้ำยาล้างห้องน้ำซึ่งแรงแล้วนะเป็นกรดเป็นกรดแล้วนะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่ามันได้ผล มันก็ได้ผลอยู่จริงแต่ว่ามันแพง <laughs> แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเราใช้สใช้พริกไทยไปเหยาะ
อื
อันนี้เป็นการทำร้ายแมวนะต้องบอกว่าบอกว่าแมวมันจมูกมันจะไวแล้วพอมันมาดมปั๊บแล้วมันกึกพริกไทยเนี่ยมันจะ
ม
มันจะไม่ชอบแต่กลิ่นพริกไทยก็จะหายไปเร็วสุดท้ายก็จบด้วยน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเป็นวิธีที่
อ๋อ
work ที่สุดแต่มันก็ยังแพงอยู่ ก็เลยไปนั่งหาอ่านข้อมูลอีกจนเจอว่าน้ำส้มสายชูแบบแบบปลอมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำส้มสายชูเทียมเนี่ยนะ
เทียมเทียม
ที่มันขวดละแค่ไม่กี่บาท
น้ำส้มสายชูกลั่น
ไม่ใช่ปลอมเทียม
เออ ไม่ใช่กัน เออเทียมก็คือมีขายทั่วไปแต่ราคาโคตรถูกเลยขวดละ
ของเคาะ
สิบบาท
กี่บาทอะ สิบบาทอะไรแบบเนี้ยถูกมากแล้วก็ได้ขวดใหญ่ด้วยแล้วพอหยอดไปปั๊บโอเค
อสลก็ยี่สิบบาทเอง
มันมีถูกกว่านั้นมีถูกกว่านั้นแล้วกลิ่นก็จะฉุนอย่างนั้นน่ะก็คือเคลียร์ไปเลยมันทำให้แมวที่มาดมแล้วแบบเหวออะเวลาแมวจะฉี่ทับใช่ไหมมันจะดมก่อน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> งงเหวอแล้วก็หายไปเลยก็ได้ผลเป็นเดือนๆเหมือนกันทั้งฉี่แล้วก็ขี้แมวได้ผลหมดเลย
อ๋อเจ๋งจัง
ลองดูนะครับถูกด้วย
นั่นแหละการไปวางการไปวางลวดหนามหรือว่าการไปวางเศษแก้วเพื่อป้องกันไม่ให้แมวขึ้นมาเดินก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
แมวมันเดินข้ามได้ไม่ใช่เหรอไอ้ลวดหนามอะไรพวกนี้ <laughs> เดินข้ามบ่อย
เดินข้ามได้เดิน เดินอ้อมเดินอะไรได้หมดอืม
เป็นสัตว์สามมิติ
เออ แมวเป็นของไหล
เอออย่างข้างๆกำแพงบ้านที่เคยมีปัญหาเนี่ยรูแบบรูนิดเดียวแมวมันก็อยู่สาแบบเลื้อยไหลออกมาแบบค่อยๆหยดแล้วก็เยิ้มเข้ามาในบ้านได้ <laughs> เพื่อจะมาฉี่ แล้วออกไป
อืมอืม
ต้องบอกว่าโครงสร้างอนาโตมีของแมวอ่ะ มีความยืดหยุ่นสูงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระดูกหน้าอกกระดูกสันหลัง อืมคือถ้า คือถ้าหัวผ่านได้อ่ะส่วนใหญ่ก็เกือบจะผ่านได้หมดยกเว้นแมวอ้วน
อืมอืม
<laughs> ไม่ใช่ตัวเป็นเหนียงนะอันนี้อ้วนจริง
อืม นั่นแหละครับ
นั่น เออแล้วที่เขาบอกว่าแมวเนี่ยมันทำลายระบบนิเวศอันนี้ของจริงปะเป็นเรื่องจริงไหม
ในบางพื้นที่ถ้าถ้ากรณีที่แมวมันไม่ได้เป็นสัตว์พื้นที่อยู่แล้วอะนะ อืม
เป็นเอเลี่ยนเนี่ยเหรอ
ใช่
เอเลี่ยนแมว
เพราะว่า
เดี๋ยวแมวจะไปเป็นเอเลี่ยนที่ไหนก่อนเพราะว่าบนโลกนี้ก็แบบเลี้ยงแมวกันทั่วโลก
อ่า กรณีที่มันถูกปล่อยเป็นแมวป่ามากๆมันมีผลในเรื่องของ อ่าพวกสัตว์ฟันแทะที่มันเป็นโรเดนตามธรรมชาติอะพวกกระรอกพวกกระแตอะไรพวกเนี้ย มันจะมีผล
อืม
เพราะว่าถ้ามันอยู่ใน
คือยังไงโดนโดนโดนแมวล่าหรือว่าไง
โดนแมวล่าใช่เพราะถ้ามันอยู่ในพื้นที่เมืองอ่ะ
อ๋อ
เอามันเสียไปตั้งแต่แรกตั้งแต่คนมาอยู่แล้ว
แค่นี้
อืม
อืม
ความหลากหลายก็หายไปเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่แค่คนแค่คนมาอยู่ก็ความหลากหลายหายไปเยอะแล้ว อีกอย่างแมวเป็น คนมักจะพูดว่าแมวเป็น apex apex predator คือเป็นผู้ล่าระดับ top top อยู่ด้านบน ซึ่งมันก็
อืม
มีผลทั้งนกหนู งู
อืม
บางชนิดอะไรเงี้ย
แมลงเอยสัตว์เลื้อยคลานเอย
ซึ่ง อ่าก็ก็โดนหมดจิ้งจกก็โดนตุ๊กแกก็แมวบางตัวก็สู้แมวบางตัวไม่สู้ก็แล้วแต่
อ่ะ
แต่แมวไม่สู้หนูแมวไม่สู้หนูตลาด
ไอตัวใหญ่ๆตัวเท่ากัน
<laughs> มันตัวใหญ่นะ
อันนั้นก็ใหญ่ไปอืม ก็จริงๆก็ค่อนข้างก่อกวนครับ ต้องบอกงี้ถ้าเป็นแบบ เลือกสวนไร่นาเลือกสวนจริงๆอ่ะมีคนมาอยู่สมดุลก็เปลี่ยนแหละ แต่ทีนี้ถ้าประชากรมันเยอะอะมันก็จะมีความ
อืม
disrupt ของ พีระมิดประชากรไปอีก อืมพอเขามามาเขาขึ้นมาเป็น
อืม
predator เท่ากับว่าเหยื่อ เหยื่อใต้เขาอ่ะมันก็โดน disrupt ไปทั้งหมด โดนก่อกวนไปทั้งหมดก็เสียสมดุลชาติธรรมชาติได้เหมือนกัน
อืม
ดิส ดิสรับด้วยแมวเจ๋งมากท่านสุดยอดคุณนะ
เรื่องแมวแมว
โอเคครับเราว้าวมากเกี่ยวกับ
บาย
คางของแมว <laughs> คางของแมวที่มัน
<laughs>
<laughs> นุ้ยออกมาแสดงว่าเป็นแบบ
ทางของฉัน
เออ ที่แท้ไอ้ไอ้ส้มปากซอยนี่ไม่ได้อ้วนนะ
เป็นขาใหญ่นี่เอง บ๊ายบาย
<laughs> ขาใหญ่
SAMCOKE RADIO.